สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ แรชฟอร์ดดวงขึ้นเทนฮากเตรียมดันเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมแล้ว ข่าวจากสื่ออย่างเดอะซันและแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่าเอริกเทนฮากนั้นมีความเชื่อมั่นในตัวของมาคัสแรชฟอร์ดโดยเชื่อว่าเขามีศักยภาพที่จะยิงได้ถึง ยี่สิบ ประตูต่อฤดูกาล โดยแหล่งข่าวรายงานว่าเอริกเทนฮากนั้นเชื่อมั่นว่ามาคัสแรชฟอร์ดนั้นจะสามารถพัฒนาฝีเท้าจนก้าวไปเป็นกองหน้าระดับต้นๆของโลกได้ และที่สำคัญตอนนี้เอริกเทนฮากและมาคัสแรชฟอร์ดนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเลยทีเดียว ครั้งหนึ่งมาคัสแรชฟอร์ดถูกเปรียบเทียบกับคีเลียนเอ็มบัปเป้แต่ตอนนี้กุนซืออย่างเอริกเทนฮากมีความเชื่อมั่นว่าเขาจะพัฒนาฝีเท้าเป็นเป็นกองหน้าระดับโลก เด็กผีคิดว่ามีความเป็นไปได้ไหมครับ เทนฮากออกตัวแรง คู่แข่งของแมนยูไนเต็ดมีเพียงแมนซิตี้เท่านั้น ข่าวจากสื่ออย่างเดอะซันและแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่าตอนนี้เอริกเทนฮากมองว่าคู่แข่งที่น่ากลัวของแมนยูไนเต็ดมีเพียงแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้น โดยกุนซือชาวฮอลแลนด์ได้กล่าวว่าเกมที่สามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้นั้นนั่นแหละคือยูไนเต็ดตัวจริง และทีมที่ควรอยู่อันดับต้นๆควรเป็นเราไม่ใช่อาร์เซนอล และที่สำคัญทีมที่น่ากลัวที่สุดก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้และถ้าเขาพลาดมาเราจะใช้ประโยชน์นั้นอย่างเต็มที่ สี่นัดที่แมนยูชนะรวดได้ในศึกพรีเมียร์ลีกนั้นก็มีลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลที่เป็นบิ๊กซิกแต่การออกตัวแรงขนาดนี้เด็กผีว่าเอริกเทนฮากมั่นใจเกินไปไหมครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า